สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ถึงวันนี้มื้อ FC มาจากสหรัฐส่งเงินมาให้ครับ ส่งเงินมาให้แต่สหรัฐ
ครับสวัสดีครับ
ก็เลย นี่
ครับ
ป๋า
ป๋าแยวเพิ่นสิเพิ่นก็ท่านฮู้เว้าปานใดดอกครับ
ครับ
คือทาง FC ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นก็ เห็นป๋าแยวไปใส่ตุ่มบ่มีเสื้อชูชีพใส่นำเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็สงสารครับเพิ่นส่งเงินมาให้ ซื้อครับเสื้อชูชีพ ส่งมา 6,444 บาทครับ เพิ่นก็ซื้อเสื้อสั่งเสื้อมาแล้วเท่าไหร่ก็
400
ครับ400บาทถ้วนนะ
เออ
400 บาทถ้วน
400 บาทถ้วน
วันนี้ก็ เพิ่นก็ เลยอยากได้โทรศัพท์ใหม่ครับเพิ่นว่าโทรศัพท์เก่าก็ เวลาเว้ากับ เสียงมันบ่ดูดครับเบาแฮงดังคอยกดกันก็อยากได้ซื้อ ของใหม่มาครับ ซื้อห่อซัมซุงมา ใหม่เอี่ยมเลยครับนี่แกะกล่องครับ ครับก็นี่ก็ 6,000 บาทครับ นี่400โอ้
พอดี
เหลื
ลงโต
ออยู่44 บาท ครับ เหลืออยู่44 บาทครับ นี่ก็มาขอบคุณเพิ่นครับ เอามาเบิ่งว่าเสื้อสั่งเสื้อที่ใดนี่
อ๋อเนี่ยให้ ขอบคุณเพิ่นก่อนครับ ขอบคุณเด้อ แฟนคลับอยู่ที่สหรัฐคุณน่ะส่ง เงินมาให้กับ ผมก็ดีใจหลายครับ ดีใจจน พี่น้อง ได้ส่ง เงินมาให้ผมก็นี่ผมก็ซื้อโทรศัพท์ ใหม่ 6,000 บาทครับ อันนี้ก็ต้นเสื้อ ชูชีพก็400 บาทเหลือเงินเท่าไหร่40 บาท
40 บาท
อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆแฟนคลับที่ใจดีใจบุญครับ ได้ส่งมาให้ นะเปิดโทรศัพท์ให้เพิ่นเบิ่งก่อนเบิ่งเนาะ
เปิดเบิ่ง
โทรศัพท์ยี่ห้อซัมซุงนะครับพี่น้อง
ของใหม่เลยเนี่ยแกะกล่องเลยครับ
นี่แกะมันนึงนี่ครับ แกะกล่องเอาแกะกระดาษนี่ออกเบิ่งนี่
อันนี้นะ
ตัวนั้น
โอ้หูฟังตัว
หูฟัง
เออ ของใหม่เอี่ยม
ใหม่ครับ ยี่ห้อของเขาซัมซุง เอาอันนี้แกะเสื้อครับ
เออให้เพิ่นเบิ่งก่อน
เบิ่งมึง
ครับ
เบิ่งทางหน้าทางหลัง
นี่โทรศัพท์ใหม่ครับ
ป๋าเหี่ยว
บ่ทันได้ใช้งานพอเทื่อแล้วก็ลังมาแกะเอาให้เบิ่งครับ
เลยตัด
นี่ครับ โทรศัพท์เพิ่นได้ของใหม่แล้วนี่เพิ่นก็ เสียงเพิ่นก็สิดังเด้ล่ะบัดนี้
เสียง อาจสิดังอยู่วะ ตัวเก่าน่ะมันบ่คือเอาโพด
กันใส่ฮะ ห่างจักหน่อยก็บ่ได้ยินเสียงบ่ โอ้สีส้มเด้อนี่ โอ้
สีส้มโอ้
จับ
จาบแห้ง
<laughs> โอ้
โอ้ย
จับแท้เนาะนี่เนาะใส่
ใส่มันสิบ่
เออใส่โชว์เพิ่นเบิ่งเนาะ
ฮะ
โอ้ เอาข่อยก็สีน้ำเงินเนาะ
แม่นบ่
โอ้เออ
โอ
โอ้เท่แท้เนาะนี่
้
เออ เดี๋ยวนี้แบบกันสีนี้แนมเห็นใกล้เด้ออยู่ทางใดก็เห็นดอก นะ
โอ้ยได้ยังพ่อใหญ่
นี่
เนาะได้เสื้อ
โอ้
ลอยน้ำ
เสือลอยน้ำมุดน้ำซี่บ่
เสื้อ FC สหรัฐก็ส่งมาให้
โอ้ งามเนาะ
บ่แม่นส่งมาให้ส่งเงินมาให้ก็เลยมาซื้อ
จ้อง
เสื้อสีส้มนำก็ซื้อโทรศัพท์นำพอดีลงโต
บอดี้บอดี้เลย
เออ
เพิ่นก็ส่งเงินมาให้ซื้อเสื้อนี่แหละ
ที่เป้าหมายของเพิ่นนะให้
วันนี้ก็ ลงซี่ก็บ่ต้องย่านดอก
เบิ่งสิใส่ลองเบิ่งก่อน
มีเสือแล้ว
เพิ่น
เออใส่เบิ่งเบิ่ง นี่ตัวหน่อยอ้อ
เพิ่นเห็นไปมุดน้ำฟอดฟอดฟอดอยู่
เออ
มันมีเสื้อ เท่ว่าบัดนี้
เท่
เออ
อู้ใส่ไฟเรืออู้เท่แห้ง
เดี๋ยวว่า
เนี่ย
โอ้
เออ
ปุปะเลยมัน
โอ้คือแห้งคือแห้งเนาะ
อืม เออ ซ้ำซ้ำจาเลยครับ <laughs> เออ
ฮะสัมจาบ่
เออ
จำจาเลยบ่
เออ
เออ
ซ้ำดาบ
เออเออ
โอ้อันนี้สาย
นี่
หูฟังโทรศัพท์บ่นี่
เออ สับสับสับ เท่
อันนี้ของไผเนี่ย
เอ๋อ
ฮะ
โทรศัพท์ไผ โทรศัพท์พ่อนะ
โทรศัพท์บ่ ศัพท์เพิ่นเลยแหล้วตัวเก่าเครื่องเก่าอันนี้เพิ่นเครื่องใหม่เพิ่น
ตัวเก่า บ่
เพิ่นมาขอบคุณ FC ทางสหรัฐ
พอยังรุดคักนะต่างนะ
ฮะ
ฮะ
พอรุด พอครึ่งหนึงเนาะเห็นละพอครึ่งหนึง
แน่นอน
<laughs>
<laughs>
ยาวอีก
เออ
โอ้
เป็นหยังนะ
<laughs>
โทรศัพท์ใหม่ มีเพลงฟังบ่นี่
นะ โอ้บ่ทันได้ฮู้
เออ
นี่แล้วบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเนาะบ่ทันได้ใส่ซิมใส่การ์ดเนาะ
ฮะ เพิ่น สิเล่นเป็นบ่นี่ของใหม่นี่
โอ้ก็ฝึกแล้วบัดนี้
ถึงหัดก่อน
เออหัดก่อน
หาครูหัดติบัดนี้
แล้วก็ครู
หัด
แกะครูนี่แล้วครูอีสาน บ้าน โน่นแล้ว ฝึกให้
ฝึกเป็นบ่
โอ้เล่นโทรถ่ายคลิปมาเป็นหลายปีแล้วสิบ่เป็นบ่
เป็นรุ่นใหม่ครับ
อืม
รุ่นใหม่รุ่นเก่ามีอาจจะมีรุ่นใหม่กว่านี้ครับ นะครับก็ขอขอบคุณ ล็อกกี้อีสานเด้อครับเจ้าของเงินครับเพิ่นที่อยู่สหรัฐอเมริกาครับ เพิ่นเห็น เพิ่นก็ว่าเพิ่นมักเฮ็ดบุญกับคนเฒ่า ก็เอิ้นว่าบุญ
โอ้แม่นบ่
เออ
อืม
ก็เอิ้นว่าเฮ็ดบุญตาเห็นนี่แหละ
อืม
บุญตาเห็นคือจังไดวะ คือว่าคนที่ เป็นแล้วเนี่ยบ่ทันตายครับ การคนตายแล้วก็เขาว่าเฮ็ดบุญหาครับบ่ฮู้ว่าสิได้รับบ่รับ
อืม
อันนี้เฮ็ดบุญคนเป็นเนี่ยได้รับสดๆเลยนะครับนี่
อืม ได้รับสดๆอืมแม่น
ได้รับอีหลีครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ มีน้ำใจนะส่ง เงินมาให้ซื้อของซื้อเสื้อชูชีพก็ซื้อแล้วโทรศัพท์ก็ซื้อแล้วครับ ก็ขอให้ร่ำรวยให้เจริญรุ่งเรืองไปนานเด้อครับ ครับมีแต่ความสุขหลายๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหรอกว่าเนาะ
เออบ่มีหยังแล้วอืมก็
เออ
ดีใจหลายแล้วเท่านั้น
เพิ่นก็ดีใจครับ
ดีใจแฮงอืม
ก็ จั่งใดก็พี่น้องเบิ่งแล้วก็
<laughs> พี่น้องมาส่ง
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องบ่ทันผ่านหรอกครับนี่ บ่ทันผ่านนะครับเฮ็ดมาก็ดนเติบแล้ว บ่ทันฮอดครึ่งหนึ่งซ้ำนะพี่น้อง
อืม
ครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็อยากสิซอยก็กดไลค์ กดแชร์ครับ เบิ่งแล้วก็แชร์ไปน่ะก็กดติดตามนำให้นำด้วยครับ คัน บ่ฮอดกำหนดเขาก็ บ่ผ่านง่ายดอกครับพี่น้องให้พี่น้องซอยนำแหน่ครับ ครับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ